รายการพอดแคสต์ supersub นะวันนี้อยู่กับผมตีบางพลีนะเดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวของลำพูนวอริเออร์นะฮะ กับโค้ชปอนนะจงสฤษดิ์ วุฒิช่วยนะครับสวัสดีครับโค้ชปอนครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับหลังจากที่สถานการณ์นัดแรกในนัดชิงชนะเลิศ Thaileague 3ลำพูนวอริเออร์คุมความได้เปรียบเนาะชนะเมืองกาญจน์มาถึง 2-0 ฮะโจทย์นัดที่2ครับดูเหมือนจะเข้าทางราชันโคขาวทุกอย่างเลยฮะตรงนี้โค้ชปอนมองยังไงบ้างกับสถานการณ์ตรงนี้
ครับผม ครับ ก็แน่นอนครับว่าในผลของการแข่งขันในเกมแรกเนี่ยมันทำให้เรามีความได้เปรียบอยู่ในตัวของมันเองนะฮะ
ครับ
แล้วก็ แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าการที่เรามาเยือนเมืองกาญจน์เขาทำได้ดีอยู่ตลอดเวลากับเกมในบ้านอยู่แล้วนะฮะแล้วก็เหมือนกับในรอบแชมป์กลุ่มเนี่ย
ครับ
ที่โซนเขาเล่นเนี่ยก็เหมือนกับว่าราชประชาจะได้เปรียบอยู่
อืม
ราชประชาจะได้เปรียบแต้มกับกาญจนบุรีอยู่แต่ในที่สุดกาญจน์เขาก็พลิกกลับมาเป็นแชมป์กลุ่มทำให้มาได้ชิงแชมป์ด้วยกันได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าเมืองกาญจน์เนี่ย เขามีผู้เล่นคุณภาพที่ดีมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ในเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเกมที่สูสีแล้วก็แต่เพียงแต่ว่าลำพูนอาจจะจบสกอร์ดีกว่านะครับก็เลยเป็นฝ่ายชนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเกมนี้นะมันอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่แน่นอนว่าเราเตรียมมาเราไม่ประมาทแน่นอนครับ
ครับ ครับ เป้าหมายของทีมนี่คือ หวังไปเสมอหวังไปยิงอเวโกหรือหวังถึงชนะเลยฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในทุกเกมนะครับในปีนี้เนี่ยเราได้คุยกับน้องๆทุกคนอยู่แล้วว่า เราวางเป้าหมายอย่างเดียวคือเราต้องชนะทุกเกม
อืม
ครับแต่ผลของการแข่งขันจะออกมายังไงนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งคือเราต้องการชนะทุกเกมแต่ด้วยวิธีการที่จะชนะเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันทุกเกม
ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแน่ใช่ครับแน่นอนในเกมนี้เราก็หวังชนะเช่นกันแต่ในวิธีการก็อาจจะมีอะไรที่แตกต่างหรือเปลี่ยนไปจากเกมที่แล้วบ้างหรืออาจจะเหมือนเดิมหรืออะไรก็เราก็ยังไม่แน่ใจครับ
ก็จะแตกต่างกันไปตามสถานการณ์ ครับ อ่ะคำถามต่อมาครับโค้ชปอนครับ
ครับ
นัดที่ผ่านมาผมสังเกตเห็นว่าไม่มีนาธานโอริเวล่าไม่มี
ครับ
อดุลลาโซ ตรงนี้ครับอาการบาดเจ็บมีหรือยังไงฮะมันเกิดอะไรขึ้นฮะแล้วนัดที่2พวกเขาพร้อมไหมสภาพทีมสมบูรณ์ดีหรือเปล่าครับ
ครับผม คือต้องทีคนนะครับอดุลเนี่ยเจ็บในเกมที่เราไปเล่นที่เลยในช่วงปลายเกมนะครับ
อืม
แล้วก็ต้องบอกเลยว่าอดุลเนี่ยปิดฤดูกาลไปแล้ว
โอ้
ตั้งแต่เกมที่เลยแล้วแต่เพียงแต่ว่าตัวผมเองกับทีมน้องๆเนี่ยก็บอกว่าเราไม่ออกข่าวในตรงนี้นะ
ครับ อืม อืม
อะไรต่างๆนะครับคือจริงๆเขาปิดฤดูกาลไปแล้วล่ะ
ครับ
ไม่สามารถเล่นได้นะครับ ก็คือจบละ
อ่า
ตอนนี้ก็เข้าสู่ในการเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัดและก็รักษาตัวนะครับ
โอ้เจ็บหนักเลย
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่จะต้องพักสักกี่เดือนดีฮะเนี่ยในเคสของบางดุล
ก็อย่างน้อยก็ต้องมี 4-6 เดือนแหละครับ
โอ้
ครับผม
โหนี่ข่าวใหญ่เหมือนกันนะคือซึ่งทีมลำพูนปิดมาโดยตลอดเพื่อไม่ให้มันเกิด
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
การเสียขวัญกำลังใจหรืออะไรต่างๆเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่า แล้วในส่วนของนาธานล่ะ
ในส่วนของนาธานเนี่ยเป็นอาการบาดเจ็บที่ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ในลีกแล้วก็เมื่อวันที่เลยเนี่ย
ครับ
เขาก็มีอาการบาดเจ็บหนักขึ้นมาแล้วก็ไปทำ MRI มาเรารู้ผลแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ
แต่ก็ในวันอาทิตย์เนี่ยนาธานอาจจะเป็นตัวสำรองหรือไม่แน่อาจจะเป็นตัวจริงได้นะครับก็ต้อง
อ๋อ
รอวันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับที่เราจะต้องเช็คเขาอีกที คือในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก่อนเกมแรกในบ้านเนี่ยนะครับไม่ได้ซ้อมเลยเพราะเขาเจ็บค่อนข้างหนัก
โอ
นะค้รับแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยลงซ้อมได้ละ
ครับ
นะครับแต่เพียงแต่ว่ารอว่าวันนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยดูว่าอาการเขาจะเป็นยังไงแล้วเรา ตัวผมเองเนี่ยจะตัดสินใจยังไง
ครับ
ในการที่จะเลือกหรือไม่เลือกเพราะว่า ผมมองว่า มันมีผลกระทบต่อตัวเขาเอง ในฤดูกาลหน้า
อืม อ่า
ใช่ไหมครับใช่ไหม
ครับ
คือเราต้องห่วงเขาด้วยนะเราอย่าคาดหวังว่า ตอนนี้เขาทำหน้าที่ของลำพูนเนี่ยมาจนถึงได้ขึ้นชั้นแล้วคือประสบความสำเร็จแล้วนะ
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นโบนัสแค่นั้นเองที่ว่าเราจะได้แชมป์หรือไม่ได้แชมป์
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าผู้เล่นที่มีความสำคัญ มากๆคนหนึ่งเนี่ยแล้วในฤดูกาลหน้าเขาไม่ได้เล่นเนี่ย เพื่อที่จะมาเล่นแมตช์หนึ่งที่แล้วทำให้เขาเจ็บยาวเนี่ยผมไม่ค่อยจะเห็นด้วย
ไม่คุ้มเสียเนาะ
ผมไม่ค่อยจะเห็นด้วยครับผมคือตัวผมเองได้ประโยชน์นะ
ครับ
ตัวผมเองได้ประโยชน์สโมสรได้ประโยชน์แต่ผมรู้สึกว่าเราจะเอาเปรียบ นักเตะเกินไปหรือเปล่า
อืมอ่า
ถ้านักเตะเขาต้องเจ็บยาวนะครับเพราะฉะนั้น
ฉะนั้นก็ต้องประเมินกันนาทีสุดท้ายเลยว่าเขาจะพร้อมหรือเปล่าอาจจะมีโอกาสได้ช่วยไหมตรงนี้ก็ต้องดูกันหน้างานอีกทีแล้วในส่วนของตัวอื่นๆล่ะครับสมบูรณ์เต็มที่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ครับ ครับ ครับใช่ครับใช่ครับ ตัว อื่นๆก็จะมี ถ้านันทวันชัยน้องโกดักกันนะครับก็มีอาการบาดเจ็บ
ครับ
ก็อาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นอีกคนหนึ่ง ที่จริงๆก็3คนนี้ก็เป็นตัวหลักมาอยู่ตลอดนะครับ
ครับ
ก็คงจะประมาณนี้ครับส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรครับเพราะว่านักเตะ
อ่า
ทุกคนก็สามารถที่จะ ทดแทนสามารถที่จะทำหน้าที่ได้ดีแล้วโดยเฉพาะเราก็น้องๆทุกคนก็แสดงให้เห็นแล้วในเกมที่แล้วว่าเราก็ไม่ได้มีจุดบกพร่องอะไรแล้วเราก็สามารถคว้าชัยได้ครับ
ครับสุดท้ายฮะโค้ชปอนครับอยากให้ฝากอะไรฮะไปยังแฟนคลับสักนิดนึงฮะกับเกมสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วจริงๆนะต้องบอกว่ามันเดินมาทางถึงปลายทางแล้วจริงๆยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะทั้งดูสดดูไลฟ์สดดูในสนามหรือติดตามอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นกำลังใจเป็นแรงเชียร์เป็นแรงผลักดันเป็น supporter ให้ทีมลำพูนวอริเออร์ได้ดีมาตลอดนะครับแล้วก็โดยเฉพาะในเกมแรกเนี่ยซึ่งเราเล่นกับกาญจนบุรีแล้วเราได้ประตูขึ้นชนะ 2-0 เนี่ยถือว่าแฟนบอลลำพูนเข้ามาเยอะแยะมากแล้วก็เป็นแรงผลักดันเป็นแรงอะไรหลายๆอย่างทำให้นักเตะเนี่ยมีความฮึกเหิมแล้วก็ทำได้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็คาดว่าในเกมนี้ก็จะมีตามมาจากลำพูนก็ต้องขอบคุณทุกท่านอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ ตัวพวกผมเองและตัวน้องๆนักกีฬาและเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยเราพร้อมที่จะทำเต็มที่เกิน 100% ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเพื่อที่จะให้ลำพูนวอริเออร์คว้าแชมป์ในปีนี้ครับ
เพื่อเป็นของขวัญส่งท้ายเนาะให้มัน happy ending ที่สุดในซีซั่นนี้เลย
ครับผม ครับครับครับผมครับ
ถือว่าอัปเดตกันพอสมควรนะกับข่าวสารความเคลื่อนไหวของราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์วันนี้ต้องขอบคุณโค้ชปอนด้วยนะที่มาแชร์ข่าวมาอัปเดตข่าวกับทีมงาน
ครับ
supersub ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ครับ